สวัสดีครับ FC ทุกท่านแล้วก็น้องบีครับผมเนาะวันนี้ก็มาด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยู่ในกล้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ FC คุณชัยทุกท่านนะคะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ สามีชาวต่างประเทศนะครับที่อยู่กับภรรยาไทยที่อยู่ต่างประเทศไปมาไปมาปุ๊บเนี่ยเบื่อหน่ายภรรยาไม่อยากอยู่ต่อแล้วไปอาจจะไปติดสาวคนอื่นหรือว่าไปแชทช่องทางอื่นไปหาสาวคนคนนี้แล้วความเบื่อกับภรรยามาตั้งนานแล้วบอกเธอ ไล่เมียออกจากบ้านไปอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะเป็นเรื่องเก่านะครับที่เราจะมาพูดคุยกันส่วนนี้วันนี้เราบริษัทคุณชัยไทยปราตงก็มีความรู้มาให้อีกแล้วนะครับว่า ควรจะทำไงกันบ้างนะครับควรจะทำไงกันดีว่าถ้าสามีคุณไล่ออกจากบ้านนะครับ FC นะครับผมจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเช็คนะถ้าไล่ออกจากบ้านแล้วนะครับผมเนาะ สมควรที่จะทำยังไงบ้างวันนี้มีอะไรจดนะครับหรือดู 2-3 รอบนะครับช่องทางบริษัทคุณชัยถ่ายปลาตรงช่องทางเพจของเราจดไว้นะครับ FC นะครับจดไว้นะแล้วก็บันทึกไว้นะครับหรือบันทึกวิดีโอไว้ว่าสักวันหนึ่งคุณต้องใช้คลิปนี้เพื่อป้องกันสิทธิ์หรือสามีไล่คุณออกจากบ้านไปนะครับวันนี้เราหาข้อมูลดีๆมาให้ FC นะครับที่เป็น FC ของเราตลอดนานหลายๆคนที่ยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่และหลายๆคนก็ถามคุณชัยว่าคุณชัยคะจะทำยังไงกันดีนะขอให้คุณชัยอธิบายให้ฟังขอให้คุณชัยหาข้อมูลให้ด้วยนะอันนี้ของประเทศโซนฝรั่งนะครับของทางโซนยุโรปเช่นประเทศเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์อะไรต่างๆเขาจะมีหน่วยงานนี้ให้เราจะขอเป็นหลักของประเทศเยอรมนีนะครับเป็นหลักแต่ว่าคล้ายๆกัน ใช้ได้คล้ายๆกันนะครับผมอ่ะน้องบีลองอธิบายหาข้อมูลให้แล้วมีอะไรบ้างที่จะอธิบายให้ FC ได้ฟังครับผม
ค่ะข้อมูลนะคะอ้างอิงกฎหมายของเยอรมันนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะข้อ1นะคะสิทธิ์ในการอยู่อาศัยร่วมในบ้านสมรสนะคะหากบ้านเป็นทรัพย์สินร่วมกันหรือแม้เป็นของสามีแต่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยร่วมกันภรรยามีสิทธิ์ขออยู่ต่อชั่วคราวได้
ก็หมายความว่าถึงจะเป็นสิทธิ์บ้านของสามีแล้วสามีคุณไล่ออกจากบ้านเนี่ยคุณมีสิทธิ์อยู่ที่นั่นชั่วคราวได้นะอาจประมาณ6เดือนแล้วแต่ทางศาลหรือว่าถ้าคุณไม่มีที่ไปนะทาง สามีคุณอ่ะต้องให้อยู่ที่นั่นไม่ใช่ว่าสามีไล่คุณออกจากบ้านแล้วออกไปเลยเพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์ที่อยู่ที่นั่นต่อชั่วคราวแล้วแต่การพิจารณาประมาณ6เดือนนะตามกฎหมาย6เดือนจะไล่ออกวันนี้ไปหาที่อื่นนะแถมแนะนำว่าอยู่ที่นั่นต่อไปถ้าทำร้ายร่างกายไปที่โรงพยาบาลอย่างเดียวเนาะแล้วก็แจ้งความนะฮะต่อครับผม
ข้อ 2 คำสั่งศาลคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว
ก็
ศาลสามารถออกคำสั่งห้ามสามีเข้าใกล้ ข่มขู่หรือกลับเข้าบ้านหากมีการใช้ความรุนแรงข่มขู่หรือรบกวนจิตใจอย่างต่อเนื่อง
ไอ้ข้อนี้ไม่ใช่ว่าตบตีไอ้ข้อนี้ส่วนมากผู้ชายบอกเธอออกจากบ้านฉันไปเธอมานี่เธอมาเกาะฉันกินเธอไม่ได้ช่วยเหลือฉันเลยตอนนี้ฉันมีใหม่แล้วนะเธอไปไกลๆฉันซะนะครับเธอไปที่อื่นแล้วข่มขู่อย่างงู้นอย่างนี้อาจจะมีขว้างของมีนู่นนี่ทำให้คน กลัวสามีอันนี้ก็สามารถที่ให้ทนายเดินเรื่องให้หรือให้ทนายความที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมเดินเรื่องขอสิทธิของคุณที่ทางศาลและทางศาลบอกว่าถ้าเป็นความจริงตามนั้นผู้ชายก็ออกจากบ้านไปผู้หญิงที่นั่นอยู่ที่นั่นต่อ จนเขาพิจารณาออกมาทางศาลนะครับเพราะฉะนั้นในจุดนี้เราไม่ต้องกลัวเขาว่าทำอะไรบ้างคนไทยอยู่ต่างประเทศไปแล้วต้องมีความรู้นะครับติดตัวไว้นะครับเพื่อป้องกันตัวเองในอนาคตนะตอนนี้สามีรักคุณใช่ไหมทุกอย่างเขาทำให้พอหมดโปรโมชั่นแล้วเขาอยากทิ้งขว้างคุณออกไปที่ไหนเพราะฉะนั้นจุดนี้วิดีโอนี้เซฟไว้ให้ดีๆเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตัวเองเท่ากับนะถ้าสามีข่มขู่ทำร้ายจิตใจหรืออะไรด่าต่างๆก็สามารถขึ้นศาลได้ไม่จำเป็นที่ต้องตบตีนะถ้าตบตีอ่ะเรียบร้อยเลยสามีผิดเต็มๆแต่กรณีนี้ถ้ามีหลักฐานหรือว่าฉันไม่ไหวแล้วก็มีหน่วยงานช่วยเหลือหลายๆอย่างแต่ว่าถ้าขึ้นศาลแล้วทางศาลวิเคราะห์ว่าสามีทำจริงคุณก็สามารถอยู่ต่อที่นั่นได้และก็นะครับผมสามีต้องออกจากบ้านไปด้วย เคลียร์นะอ่ะต่อไปครับ
ข้อ 3 สิทธิในการได้รับค่าเลี้ยงดูระหว่างแยกกันอยู่ หากแยกกันอยู่ และภรรยาไม่มีรายได้ หรือมีรายได้น้อยสามีมีหน้าที่จ่ายค่าเลี้ยงดูจนกว่าจะหย่า
อันนี้ก็หลายๆครั้งที่ผมไลฟ์สดแล้วว่าถ้า สามีนะครับยังไม่ได้หย่ากับคุณและจำไว้เลยถ้าบอกหย่าสิเอาเอกสารให้หย่าอย่าหย่า เก็บไว้งั้นนะครับเพราะว่าบางคนไม่ได้ทำงานเลยและใครจะเลี้ยงคุณบางคนบอกว่าเธอก็ออกจากบ้านฉันไปสิไม่ต้องออก ใช้ตามกติกาใช้ทางศาลเป็นหลักใช้ทนายความเป็นหลักไม่ใช่ตามกฎของเพื่อนสมมติเพื่อนบอกว่าย้ายมาเลยมาอยู่บ้านกูมาไม่ต้องออก ใช้ทนายความเป็นหลักถ้าออกไปก็มีทนายความที่บอกออกไปได้แต่สามีต้องเลี้ยงคุณค่าเช่าบ้านไม่ใช่คุณไปอยู่บ้านฟรีบ้านเพื่อนฟรีคุณต้องจ่ายค่าเช่าบ้านอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง สมมติว่า 1,000 ยูโรคุณต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเพื่อนคุณ500 ยูโรต้องจ่ายให้เขาเพราะฉะนั้นใครเป็นคนจ่าย คุณไปขอคุณจะไปให้หลวงเลี้ยงใช่ไหมหลวงเขาไม่เลี้ยงก็เพราะว่าสามีของคุณมีรายได้สูงเพราะฉะนั้นคนที่ต้องจ่ายคนให้คุณคือสามีคุณเท่านั้นเองเพราะทางทนายความจะเรียกว่าเงินของสามีคุณมีเท่าไหร่มีประมาณ 5,000 ยูโรใช่ไหม5,000 ยูโรคุณต้องแบ่งให้ภรรยา 2,000 ยูโรโอเคไหมเพื่อดูแลของตัวเองจนกระทั่งหย่าร้างอันนี้แน่นอนว่าอย่าไปเชื่อเพื่อนแบบว่าเฮ้ยมาอยู่บ้านฉันเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวหาผัวใหม่ มันหาได้คุณมีสิทธิ์ที่ไปนอนคนอื่นได้ไม่ผิดกฎหมายที่หนึ่งเขาไม่สนใจสนใจแค่หย่าร้างอย่างเดียวเพราะฉะนั้นการที่คุณจะทำต้องมีเทคนิคในการเดินเรื่องต้องมีเทคนิคในการทำต่างๆนานาไม่ใช่ว่าเชื่อเพื่อนแล้วหนีไปเลยแล้วมาหาทนายความทีหลังผลสุดท้ายสามีคุณชนะความขึ้นมาก็จะมีปัญหาตามมานะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างใจเย็นใจเย็นเย็นอย่าทำใจร้อนอยู่ไม่ได้ค่อยคุยกันหาทนายความก่อนและก็สามีต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้คุณจนกระทั่งหย่าร้างอ่ะต่อครับผม
ค่ะข้อ 4 สิทธิ์หลังการหย่า
อืม
ค่าเลี้ยงดูและทรัพย์สิน
อืม
ภรรยาสามารถเรียกร้องค่าเลี้ยงดูหลังการหย่า
อืม
หากมีเหตุผลที่ไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เช่นดูแลลูกหรือไม่มีรายได้เพียงพอ
อืม ก็หมายความว่าหลังจากหย่าร้างแล้วลูกมีลูกด้วยกัน นะครับมีลูกด้วยกันนะครับผมเมื่อมีลูกด้วยกันแล้วน่ะแล้วก็ไม่มีรายได้เพราะฉะนั้นทางศาลเขาสามารถคุณสามารถยกขอสามารถก็ดิฉันลูกยังเล็กอยู่ประมาณขวบเดียวจะไปทำงานได้ไงล่ะสามีบอกเธอทำงานได้เอาลูกมาให้ฉันสิอย่าหาทำนะ FC อย่าหาทำนะลูกต้องอยู่กับคุณนะ FC นะลูกต้องอยู่กับคุณถ้าเขาบอกฉันจะเอาลูกไปเลี้ยงไม่ให้เขาเอาไป ลูกอายุ1 ขวบต้องอยู่กับแม่ แม่ที่ดีนะครับผมสอนว่าแม่ที่ดีต้องอยู่กับลูกไม่ใช่อยู่กับเพื่อนเพราะแม่บางคนเป็นคนบางคนคนไทยอยู่กับเพื่อนแต่ไม่อยู่กับลูกอันนี้ผมก็ไม่ช่วยนะเพราะฉะนั้นต้องอยู่กับลูกดูแลลูกนะครับและค่าเลี้ยงดูบุตรต่างๆให้ทนายความขึ้นศาลเลยว่าและทางศาลจะวิเคราะห์ว่าเงินเดือนของสามีได้เท่านี้นะครับผมแต่ต้องให้คุณเท่าไหร่ค่ากินค่าค้ำเพิ่นนะครับค่า เสื้อผ้านะครับค่านมต่างๆสามีคุณต้องจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดเลย จนกระทั่งคุณลูกของคุณโตแล้วไปเข้าที่กินเดอร์การ์เด้นหรือว่าไปโรงเรียนก่อนอนุบาลนะครับจนเข้านู่นเข้านี่จนถึงป.1 นะอาจจะเข้าไปแล้วพอมีเวลาคุณสามารถจะทำงาน 50% ได้แต่ยังกักไว้อยู่ นะอย่าเพิ่งรีบทำงานกักไว้อยู่ว่าทำงานไม่ได้เพราะต้องเลี้ยงลูกใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ FC นะครับผมโอเคต่อครับ
ค่ะข้อ 5 ในการอยู่อาศัยต่อหลังจากการแยกจากสามี
อืม
ค่ะหลังพำนักอยู่ในเยอรมันเกิน 3 ปีในฐานะคู่สมรสสามารถแยกอยู่อาศัยและยังคงอยู่ในเยอรมนีได้แม้เลิกราหรือหย่าขาด
ครับ อืม ครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ดีมากที่สาวไทยที่ประเทศเยอรมนีถามว่าคุณชัยคะอยู่ที่นี่ครบ3 ปีแล้วสามารถหย่าร้างได้ไหมแล้วก็นะครับผมต้องให้สามีเซ็นอีกไหมเอกสารต่างๆขอข้อนี้อีกครั้งอ่านข้อนี้อีกครั้งครับอ่ะฟังกันดีๆ
ค่ะ
FC
ค่ะข้อ 5 นะคะสิทธิ์ในการอยู่อาศัยต่อหลังจากแยกจากสามี
ครับ อือหือ
กรณีถือวีซ่าติดตาม
อืม
ค่ะหากพำนักอยู่ในเยอรมนีเกิน
ครับ
3 ปี
ครับ
ในฐานะคู่สมรสสามารถแยกอยู่อาศัยและยังคงอยู่ในเยอรมนีได้แม้เลิกราหรือหย่าขาดหากน้อยกว่า 3 ปีแต่มีเหตุผลพิเศษเช่นความรุนแรงในครอบครัวก็สามารถขอยืดเวลาอนุญาตให้อาศัยอยู่ได้
อืม อืม ตบตี อันนี้เป็นหลักเลยใน FC นะครับผมข้อนี้เป็นหลักเลยที่ทุกคนที่ประเทศเยอรมนีต้องการรู้ซะจดจดจดอย่าลืมจดนะ FC จดจดข้อความรู้ที่มาให้วันนี้จดซะครับข้อ1ข้อ2ข้อ3 4ข้อ5จดนะครับ FC ครับผมเนาะอ่ะมีข้ออะไรต่อไปไหม
ค่ะข้อสุดท้ายนะคะ
อ่ะข้อสุดท้าย
การขอความช่วยเหลือจากกฎหมายฟรี ค่ะการขอความช่วยเหลือทางกฎหมายฟรี
ครับ
สามารถยื่นขอรับทนายฟรี
ครับ
จากศาล
ครับ
แขวง
ฮะ
ใกล้บ้านหากมีรายได้น้อยหรือไม่มีรายได้
ก็หมายความว่านะครับถ้าสมมติว่า FC ท่านใดที่มีลูกแล้วไม่มีรายได้และต้องการขอทนายฟรีเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ขอทนายฟรีเพราะว่าท่านไม่มีรายได้ท่านไม่มีที่จะไปเสียเงินทนายความหรือเสียเงินทางศาลเพราะฉะนั้นทางศาลเราขอคุณสามารถไปขอหย่าด้วยตัวเองได้นะถ้ามีรายได้น้อยอันนี้จำไว้นะไม่จำเป็นต้องใช้ทนายแต่คุณต้องรู้ว่าจะพูดยังไงดีเนาะก็เขียนจดหมายไปฉบับหนึ่งผมให้ความรู้เนาะ เขียนจดหมายฉบับหนึ่งไปหาศาลว่าศาลที่เคารพดิฉันชื่อนี้ชื่อนี้และอธิบายให้ศาลฟังหรือให้ผมจ้างผมเขียนจดหมายให้ก็ได้จากนั้นนะครับ FC นะครับก็ส่งไปทางศาลทางศาลจะตอบกลับมาว่าโอเคคุณต้องการที่แยกทางกันอยู่ผมไม่แนะนำหย่าร้างนะ แยกทางกันอยู่ก่อนเมื่อภายใน2 ปีเรียบร้อยหมดแล้วครับเขาทางคุณจะได้เงินเพิ่มจากสามีด้วยนะครับเงินเกษียณของสามีเงินสะสมอะไรต่างๆได้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะมีคนอื่นได้ไหมคำถามมีอยู่แล้วอ่ะคุณชัยคะถ้าแยกทางกันอยู่ดิฉันสามารถมีคนอื่นได้ไหมไม่มีปัญหาครับกฎหมายที่ต่างประเทศมี
ค่ะ
ไม่มีปัญหาประเทศไทยไม่ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ประเทศไทยไม่ได้แต่ที่ต่างประเทศได้
อืม
นะครับคุณจะมีใครแล้วแต่คน10-20 คนปัญหาของคุณแต่นะครับผมแต่ห้ามแต่งงาน
อ๋อ
เราบอกเป็นเพื่อนเป็นไงเช่นเดินเดินเดินเป็นเพื่อนอ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ไปถ่ายรูปกันนอนด้วยกันเนี่ยไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นเพื่อนอ่ะนะครับเป็นเพื่อนนั่งดื่มกินดื่มกันที่นั่นเขาไม่สนใจนะครับแต่ประเทศไทยเป็นอีกแบบนึงเลย
อืม
นะครับประเทศไทยแบบนึงเพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับผมที่ถ้าคุณไม่มีรายได้นะครับก็สามารถขอทางศาลว่าข้าพเจ้าชื่อนี้ชื่อนี้ไม่มีรายได้แล้วก็โดนกระทำจากสามีจุดนี้จุดนี้จุดนี้ต่างๆนานานะครับจากนั้นนะครับผมทางศาลก็จะส่งจดหมายกลับมาว่าโอเคเราได้รับจดหมายของทางของท่านแล้ว เอกสารดังนี้ถ้าทางศาลต้องการเช่น ใบประกันสุขภาพร่างกาย ใบเงินเดือนมีไหมไม่มีใช่ไหมเราเขียนไม่มีอยู่กับสามีมีลูกไหมมีเอาเถอะลูกชื่ออะไรก็เขียนใบนู่นใบนี่ถ้าเราไม่มีเอกสารนี้ก็บอกว่าอยู่ที่สามีค่ะเพราะฉะนั้นสามีต้องทางศาลต้องขอที่ของทางสามีว่าไหนใบภาษีเธอจ่ายปีละเท่าไหร่เขาจะรู้หมดเลยเงินเดือนเท่าไหร่ ซิปเงินเดือนของเธอครั้งสุดท้ายมีเท่าไหร่แต่ถ้าคุณมีรายได้สูงทางศาลจะไม่ให้นะสำหรับคนที่มีรายได้น้อยจริงๆข้อนี้ FC ครับบันทึกไว้นะครับบันทึกไว้เนาะทุกจังหวัดไม่เหมือนกันนะครับผมทุกจังหวัดว่าจะขึ้นศาลแบบไหนแต่ว่าเราต้องขึ้นศาลถ้าเราไม่มีเงินจริงๆก็เขียนจดหมายหาศาลหาทางศาลก็ว่าขอแบบว่า ขอลักษณะหมายความว่า ไม่ต้องเสียให้ทางศาลและทนายความส่วนคุณสามารถไปขอทนายความว่าดิฉันไม่มีเงินเลยคุณสามารถขอเรียกร้องสิทธิของทางศาลให้จ่ายคุณได้ไหมนะครับทางโซนยุโรปมีทนายฟรีให้
อืม
มีทนายฟรีให้อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้น FC ทุกท่านครับทุกขั้นตอนนะเมื่อมีการเกิดนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นในอันต่างก็สามารถแก้ปัญหาสำคัญที่สุดถ้าโดนสามีกดดันมากเกินไปจนคุณประสาทแล้วนะครับผมคุณสามารถไปที่ หน่วยงานช่วยเหลือสตรีและเด็กได้ทุกอำเภอหรือว่าคุณมีปัญหาเรื่องนี้บอกคุณชัยคะไม่รู้จะอธิบายยังไงดิฉันเขียนเป็นภาษาไทยให้คุณชัยเขียนได้ไหมได้ครับพอคุณเขียนภาษาไทยเรียบร้อยแต่ว่าชื่อนามสกุลที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษนะหรือภาษาเยอรมันนะแต่ที่เหลือเป็นภาษาไทยจากนั้นทางเราจะร่างเป็นเอกสารชี้แจงให้ทางอำเภอหรือหน่วยช่วยเหลือให้เขาได้รับทราบและเบอร์โทรของคุณอีเมลของคุณติดต่อด้วยกันนะครับแล้วทางเขาติดต่อมาแล้วนะครับเราบอกว่าอ่ะติดต่อมาแล้วนะอย่างนี้อย่างนี้พอคุณพูดภาษาตรงนั้นไม่ได้ทางนั้นก็จะหาคนแปลให้คุณด้วย อันนี้เคลียร์ไหม FC ทุกท่านที่เข้ามาดูผมตอนนี้เคลียร์นะอันนี้คือความรู้เลยนะครับที่คนไทยที่อยู่ต่างแดนที่ต้องรู้รับข้อความนี้ข้อมูลนี้ให้ดีๆนะครับไม่ใช่ว่าฟังนี่ออกนี่ไม่ได้นะไม่ได้ FC ต้องจดบันทึกไว้ทุกอย่างที่เราหามาเป็นข้อมูลดีๆสำหรับสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับตอนนี้โปรโมชั่นดีอยู่ทุกอย่างดีอยู่นะครับสามีรักใคร่แต่ตอนหลังปุ๊บสามีไม่รักใคร่แล้วทิ้งเพราะกฎหมายข้อหนึ่งว่าถ้าหย่าร้างเขาจะกลับเมืองไทย
อืมค่ะ
เหมือนผู้หญิงไทยเป็นของเล่น เช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์อ่ะบี
ค่ะ
คุณต้องแต่งงานครบ3 ปี แต่ถ้าคุณไม่แต่งงานครบ3 ปีสามีเขาจะ กดดันคุณขนาดไหนคุณต้องกลับ เพราะอยู่กันไม่ครบ3 ปีการอยู่กินด้วยกันไม่ใช่ว่าอยู่คนละที่นะต้องอยู่กินด้วยกันที่ทางบ้าน
อืม
อยู่บ้านเดียวกัน ไม่ใช่ว่าก็แต่งงานด้วยกันอยู่กินด้วยกันไม่แต่คุณไปทำงานที่อื่นแล้วสามีไปแจ้งทางศาลก็เข้าไปจากผมไปเดือนที่6 เดือนที่แล้วอ่ะ
อืม
ผมไม่ได้อยู่กับภรรยา จริงๆบางครั้งภรรยาคนไทยผมไม่เข้าข้างใครออกใครนะบางคนคุณมาที่นี่ประเทศต่างประเทศแล้วคุณก็ไปนวดร้านนู้นร้านนู้นแล้วคนเดือนคุณกลับมาหาเขาครั้งหนึ่งเป็นผมผมไม่เอาเมียอย่างนี้ครับผมแต่งงานผมต้องการอยู่กับเมียไม่ใช่เมียไปทำมาหาเงินไปเลี้ยงครอบครัวที่ประเทศไทยผมเข้าใจนะแต่คุณสามารถที่จะทำงานอยู่แถวหมู่บ้านคุณได้เช้าเย็นกลับดีกว่า บีเอาจริงๆนะถ้าสมมติว่าบีมีแฟนเป็นคนไทยและบีไปอยู่ต่างประเทศแล้วแฟนบีทำยังไงก็ได้ให้แฟนมาพอแฟนมาที่ต่างประเทศแล้วแล้วแฟนหนีไปนวดอ่ะ
ค่ะ
ประมาณ3 ชั่วโมงจากบ้านบี
อืม
แล้วเดือนกลับมา2 ครั้งอ่ะบีคิดยังไงเอาไหมจะเอาเขาอยู่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เอา
ค่ะ
ฝรั่งก็เหมือนกัน
อืม
เขาก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นที่เรามาพูดอ่ะไม่ใช่ว่าเราเข้าข้างฝรั่งหรือเข้าข้างคนไทยคนไทยบางคนก็โดนกระทำฝรั่งมาใช้งานฝรั่งมาใช้ปฏิบัติว่าเหมือนนำมันเลอก็มีบางคนนะเดี๋ยวมาดราม่าอีกนะบางคนมาเก็บข้าวของบางคนก็ให้ ทำงานเลี้ยงเขาก็มี เพราะฉะนั้นมันมีกฎข้อนี้ที่ผมไม่ดีเลยคือ3 ปีเนี่ย
ค่ะ
เหมือนคนไทยเป็น กดดันบางคนก็เป็นบ้าไปเลยนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าข้อมูลต่างๆที่เราให้คุณไปกรุณาจดบันทึกด้วยทุกข้อมูลนี่คือความรู้ดีๆจากบริษัทคุณชัยไทยปราตรงวันนี้ที่ให้ความรู้ไปนะครับบีเป็นไงบ้างพออ่านแล้วเป็นไงบ้างเราก็ไม่รู้เรื่องนี้พอผมหาข้อมูลให้เป็นไง
ก็ได้ความรู้มากเลยค่ะเพราะว่าเผื่ออนาคตเราอาจจะมีเพื่อนมีคนรู้จัก
อืม อืม อืม
ที่เขามีสามีเป็นชาวต่างชาติเราก็สามารถที่จะแนะนำหรือให้ความรู้เขาได้ค่ะ
อืม แล้วที่เราพูดมาสมมติว่าบีอยู่ต่างประเทศบีคิดไงสมมติว่าบีอยู่ต่างประเทศประเทศเยอรมนีเนี่ยคิดยังไงเฮ้ยเรามีความรู้แล้วนะ ที่ป้องกันตัวเองได้นะ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะคุณก็สามารถที่เอาจุดนี้
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะมั่นใจมากขึ้น
มันดีกว่าถ้าคุณมีความรู้เพิ่มไปทุกวันว่าไอ้ถ้าสามีไล่ออกจากบ้านจะทำไงดีบางคนไปหาเพื่อน
ค่ะ
ผิดไหม แล้วเพื่อนบอกไงมาอยู่กับกูเลยมา มันก็เป็นช่องทางนึงที่สามีเขาบอกว่าเนี่ยเขามาอยู่กับผมเดือนนี้แล้ว
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
เราจะเสียเปรียบในส่วนนี้ค่ะ
เสียเปรียบ ใช่เพราะฉะนั้นการที่คุณไปอยู่กับเพื่อนผมว่าไม่ดีดีไม่ดีนะ ได้ไม่ว่าแต่คุณต้องมีเหตุและผลไปอยู่กับเพื่อนเพราะอะไร แต่คนไทยบางคนพอทะเลาะกันนะหนีแล้ว ไม่สู้ไม่รู้ไปทางไหนหนีผลสุดท้ายขึ้นศาลแพ้สามีกลับเมืองไทยอย่างเดียวที่มาใหม่ๆและบอกว่าสามีไม่ดีอย่างนี้สามีไม่ดีอย่างนี้ไม่เกี่ยวครับ
อืมค่ะ
ฮะไม่เกี่ยวมันเกี่ยวว่าคุณอยู่กับสามีหรือไม่การที่กินอยู่ด้วยกันเป็นไงบ้างเข้าใจซึ่งกันและกันหรือเปล่าแต่บางคนมาที่ต่างประเทศไม่ได้เข้าใจแค่ต้องตัวผ่านบางคนนะแต่บางคนก็รักใคร่จริงๆโดนสามีกระทำก็คือว่าใช้
อืม
ภรรยาเป็นแค่ไปทำงานให้เขา
ค่ะ
ก็มีและบางคนฝรั่งก็ให้คนไทยไปทำงานเนี่ยแล้วเงินเดือนเข้าสามีนะ
อืม
บัญชีร่วมเลย
อ๋อเป็นบัญชีร่วม
อันนี้ก็แนะนำว่าอย่าใช้บัญชีร่วมแค่บัญชีบุคคลคนเดียวคือถ้าคุณทำงานก็เปิดเป็นบัญชีของคนเดียวเงินก็เข้าบัญชีของคุณคนเดียวนะครับผมประมาณนี้นี่คือความรู้จากบริษัทคุณชัยไทยปราตุงที่ทุกวันเราหาสรร ข้อมูลต่างๆมาให้ความรู้คนไทยที่อยู่ต่างประเทศและความรู้คนไทยที่อยู่ประเทศไทยด้วย นะครับผมเนาะเป็นไงวันนี้เราพูดคุยแบบซอฟๆแล้วก็ความรู้แน่นๆสำหรับ FC ที่อยู่ประเทศไทยและต่างประเทศนะครับผมอ่ะ FC ทุกท่านครับที่มาแล้วก็ขอบคุณมากถ้าเป็นความรู้ดีๆกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับอ่ะภาษาเหนือขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณเจ้าตี FC ได้รับชมรับฟังนะเจ้าแล้วก็รบกวนช่วยกันติดตาม กดไลค์กดแชร์
ครับ
คือเพจคุณชัยไทยบราตุงด้วยนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับสวัสดีครับผม